โรงเรียนโนนจันทึกห้วยแกวิทยายึดหลักประหยัดพลังงาน สี่ ป ป ที่ หนึ่ง ปิดเครื่องใช้ไฟฟ้า เครื่องที่ไม่ได้ใช้หรือไฟดวงที่ไม่ได้ใช้ในทุกๆ ครั้งเมื่อใช้งานเสร็จ อาทิ เครื่องคอมพิวเตอร์ เครื่องปรินเตอร์ หรือเครื่องใช้ไฟฟ้าในห้องเรียน พัดลม สวิตช์ไฟ ป ที่ สอง ปรับอุณหภูมิเครื่องปรับอากาศให้เพิ่มขึ้น หนึ่ง องศา เพื่อเป็นการลดการใช้พลังงาน และเป็นการประหยัดไฟฟ้า เราควรที่จะปิดหน้าต่างในทุกๆ ครั้ง เพื่อที่จะป้องกันแสงแดดและความร้อนจากภายนอก ไม่ให้เข้าสู่ห้องที่เราเปิดเครื่องปรับอากาศ ป ที่ สาม ปลด ปลดปลั๊กเครื่องใช้ไฟฟ้าเมื่อเลิกใช้งานในทุกๆ ครั้ง หรือเมื่อที่เราปิดสวิตช์ในทุกๆ ครั้ง เราควรที่จะปลดปลั๊กด้วย สี่ เปลี่ยนอุปกรณ์ต่างๆ ให้เป็นอุปกรณ์ที่มีฉลากประหยัดไฟเบอร์ ห้า และปรับอุปกรณ์ที่ชำรุดเสียหาย และบำรุงซ่อมแซมให้อยู่ในสภาพพร้อมใช้งานอยู่เสมอ เพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินค่ะ